เอ็มมาโฮ ในทิศทางที่พระอาทิตย์ตกดินจากจุดนี้นับอสงไขยโลก และในระดับระนาบแห่งมิติที่เหนือกว่ามนุษยโลกไปเล็กน้อยคือแดนบริสุทธิ์แห่งสุขาวดี แม้ว่าเราจะไม่เห็นแดนบริสุทธิ์นั้นด้วยตาเปล่าแต่แดนบริสุทธิ์นั้นย่อมชัดเจนแจ่มแจ้งอยู่ในใจณแดนแห่งนั้นพระภัควัตอมิตาภะทรงประทับอยู่เปล่งรัศมีสีทับทิมด้วยความโอ่อ่า ปรากฏองค์ด้วยมหาปุริสลักษณะ32และอนุพยัญชนะ80เช่นมวยโมลีบนพระเศียรและรอยธรรมจักรที่ฝ่าพระบาท ทรงมีหนึ่งพักสองพระหัตถ์ทรงบาทอยู่ในพระหัตถ์ท่ามกลางสมาธิทรงอาภรณ์ผ้าสามผืน และประทับนั่งในท่าวัชระอาสน์ บนดอกบัวพันกลีบและฐานอาสนะทรงกลมพระจันทร์พระปฤษฎางค์พิงอยู่กับต้นโพ พระอมิตาภพุทธเจ้าทรงทอดพระเนตรมาที่เราจากระยะไกลด้วยสายพระเนตรแห่งเมตตา ด้านขวาคือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรพระวรกายสีขาวทรงถือดอกบัวสีขาวไว้ ในพระหัตถ์ซ้ายด้านซ้ายของพระองค์คือพระโพธิสัตว์มหาสถามปราบพระวรกายสีน้ำเงินในพระหัตถ์ซ้ายทรงถือดอกบัวที่มีวัชระอยู่ข้างบน พระหัตถ์ขวาของพระโพธิสัตว์ทั้งสองพระองค์แสดงมุทราแห่งการให้ความคุ้มครอง ทั้งสามพระองค์นี้เปรียบประดุจเขาพระสุเมรุสดใสเด่นชัดและเจิดจรัสรายล้อมพระองค์ด้วยพระโพธิสัตว์นับล้านล้านพระองค์ทุกพระองค์มีรัศมีสีทองประดับด้วยมหาปุริสลักษณะและอนุพยัญชนะทรงอาภรณ์ผ้าสามผืนทั้งดินแดนล้วนปรากฏเหลืองอร่าม ไม่มีความแตกต่างระหว่างใกล้และไกลสำหรับการกราบบูชา ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระองค์ด้วยประตูทั้งสามคือกายวาจาใจของข้าพเจ้า พระธรรมกายอมิตาภะเป็นเจ้าแห่งวงปฐมโคตรลำแสงจากพระหัตถ์ขวาฉายเป็นพระโอโลกิเตศวร และพระโอโลกิเตศวรอีกพันล้านองค์ ลำแสงจากพระหัตถ์ซ้ายฉายเป็นพระตาราและเป็นพระตารานับพันล้านองค์ แสงจากพระทัยแผ่กระจายไปทั่วเป็นองค์ปฐมสัมภวะและเป็นองค์ปฐมสัมภวะนับพันล้านองค์ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมกายอมิตาภะ ด้วยสายพระเนตรแห่งพระพุทธคุณที่ทรงกรุณาและทรงคำนึงถึงอยู่เนืองนิดในสัตว์ทั้งหลายตลอด6เวลาแห่งกลางวันและกลางคืน ทรงรู้ว่าความคิดกำลังเคลื่อนผ่านจิตใจของทุกสรรพชีวิตทรงได้ยินอย่างชัดเจนในคำพูดของทุกสรรพชีวิตข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระอมิตาภะผู้เป็นสัพพัญญู กล่าวกันว่านอกจากเหล่าผู้ปฏิเสธธรรมหรือกระทำอนันตริยกรรมทั้งห้า สรรพชีวิตทั้งหลายล้วนศรัทธาในพระองค์ ผู้ตั้งปณิธานไปเกิดในสุขาวดีย่อมสำเร็จปณิธานนั้นพระองค์จะปรากฏพระองค์ในยามที่จิตของเราจะออกจากร่างและนำพวกเราไปสู่ดินแดนของพระองค์ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระอมิตาภพุทธเจ้าผู้นำทาง ตลอดพระชนอันนับกันไม่ถ้วนของพระองค์ พระองค์ยังจะไม่ล่วงเข้าสู่พระนิพพาน ตอนนี้ทรงดำรงอยู่อย่างชัดแจ้ง ว่ากันว่าใครก็ตามที่อธิษฐานถึงพระองค์ด้วยความจงรักภักดี แม้ว่าชีวิตของพวกเขาจะหมดลง เว้นเสียแต่จะมีกรรมที่ให้ผลแก่กล้า เขาก็จะมีอายุยืนถึง100 ปี พระองค์จะทรงปัดเป่าการตายก่อนวัยอันควรทั้งหมดไปเสีย ข้าพเจ้าขอกราบลงต่อหน้าพระอมิตาภะผู้พิทักษ์ ว่ากันว่ากุศลจากการพนมมือไว้ด้วยศรัทธาเมื่อได้ยินชื่อพระอมิตาภะและสุขาวดี ย่อมมีบุญมากกว่าการเติมเต็มอาณาจักรนับพันล้านโลกด้วยเพชรนิลจินดา แม้เป็นทานที่กอบด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็ตาม ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระอมิตาภะด้วยความเลื่อมใส ผู้ใดได้ยินพระนามของพระอมิตาภะแล้ว เกิดความศรัทธาจากส่วนลึกของใจอย่างจริงใจแม้แต่ครั้งเดียว ย่อมไม่อาจหันออกจากทางแห่งการตื่นรู้ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อพระอมิตาภะผู้พิทักษ์ เมื่อได้ยินพระนามของพระพุทธเจ้าอมิตาภะจนกว่าเราจะเข้าถึงแก่นแท้แห่งการตื่นรู้ เราก็จะไม่เกิดเป็นสตรีที่ไม่มีอำนาจ และจะได้เกิดในตระกูลดี ในทุกการเกิดนั้น ศีลธรรมของเราก็จะบริสุทธิ์ขึ้น ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระสุคตะอมิตาภะผู้นำสู่สุคติ ข้าพเจ้าขอถวายร่างกายทรัพย์สินและกุศลมูลเครื่องบูชาใดๆที่ได้เตรียมไว้ มีแก่นแท้มวลสารและเครื่องหมายมงคลที่เปล่งออกมาจากจิตใจและเพชรนิลจินดาทั้งเจ็ดโลกที่มีอยู่แต่เดิมนับพันล้านโลกด้วยพันล้านชุดของทวีปทั้งสี่เขาพระสุเมรุพระอาทิตย์และพระจันทร์และความหรูหราของเทพนาคาและมนุษยชาติทั้งปวง สิ่งที่จดไว้ในใจทั้งหมดนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศถวายแด่พระอมิตาภะเพื่อประโยชน์ของข้าพเจ้าขอจงรับไว้ด้วยความกรุณาของพระองค์ ข้าพเจ้าขอสารภาพความผิดทั้งของข้าพเจ้า และของสรรพสัตว์ทั้งหลายอันมีบิดามารดาของข้าพเจ้ารวมอยู่ด้วยที่ได้ทำตลอดกาลนานถึงบัดนี้ การฆ่าการลักทรัพย์และการประพฤติผิดในกามข้าพเจ้ายอมรับสารภาพความผิดทั้งสามของกาย พูดปดพูดส่อเสียด พูดคำหยาบและนินทาว่าร้ายข้าพเจ้ายอมรับสารภาพความผิดทั้งสี่ของวาจา ความโลภความอาฆาตพยาบาทและความเห็นผิดข้าพเจ้ายอมรับสารภาพความผิดทั้งสามของใจ การฆ่าบิดามารดา ครูบาอาจารย์หรือพระอรหันต์ และการหลั่งโลหิตของพระพุทธเจ้าด้วยเจตนาร้าย ข้าพเจ้ายอมรับสารภาพต่อการกระทำผิด อนันตริยกรรมอันเป็นกรรมหนักอันเลวร้ายยิ่งทั้งห้านี้ การฆ่าภิกษุหรือสามเณรล่อลวงภิกษุณีและทำลายพระพุทธรูปสถูปหรือวิหารข้าพเจ้ายอมรับสารภาพต่อการกระทำผิดอาบัติหนักอันเกือบจะร้ายแรงนี้ ด้วยการดูหมิ่นพระรัตนตรัยวัดวาอารามพระคัมภีร์พระไตรปิฎกและอื่นๆ กรรมชั่วอันใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำขึ้นโดยปฏิเสธธรรม ข้าพเจ้าขอน้อมรับและสารภาพความผิดเหล่านั้น ความผิดที่ยิ่งเสียกว่าการฆ่าสรรพสัตว์ทั้งหมดในสามดินแดน คือความเสื่อมเสียไปแห่งความเป็นพระโพธิสัตว์ข้าพเจ้ายอมรับและสารภาพต่อความผิดอันเกิดจากการใช้ชีวิตอย่างไร้สาระ ซึ่งเป็นความผิดใหญ่หลวงเหล่านี้ การคิดว่าอานิสงส์แห่งธรรม ผลร้ายจากการทำผิดทุกขเวทนาและอายุในนรกไม่จริงเป็นเพียงคำพูดเป็นอกุศลยิ่งกว่ากรรมชั่ว5ประการ ข้าพเจ้ายอมรับสารภาพความผิดที่ยากจะหลุดพ้นได้นี้ ความพ่ายแพ้ทั้งสี่ สิ่งตกค้างทั้ง13ความหายนะความพ่ายแพ้และผิดพลาดในขันธ์ห้าเหล่านี้ ข้าพเจ้ายอมรับและสารภาพว่าบกพร่องในศีลพระปาติโมกข์ วิบัติ4ประการคือศีลวิบัติ อาจารวิบัติ ทิฏฐิวิบัติ และอาชีววิบัติ การล่วงหล่นในหายนะของราชา5ประการ กับหายนะของมนตรี5ประการ และหายนะของปุถุชนอีก8ประการ ข้าพเจ้ายอมรับและสารภาพว่าบกพร่องในการฝึกพระโพธิสัตว์นี้ การล่วงหล่นในศีลสมายา14ประการและศีล8ข้าพเจ้ายอมรับและสารภาพความบกพร่องไปของชุดศีลลับนี้ ความผิดต่อศีลที่ได้กระทำเช่นการประพฤติผิดในกาม การดื่มสุราการกระทำที่ผิดธรรมชาติ ข้าพเจ้ายอมรับและสารภาพการทำผิดโดยไม่เจตนานี้ แม้ว่าข้าพเจ้าจะกล่าวปฏิญาณว่าจะนอบน้อมพึ่งพิงและรับการอภิเษกเสริมพลัง ข้าพเจ้าขอยอมรับและสารภาพถึงการเสียไปของการรักษาศีล เนื่องด้วยความไม่รู้ว่าจะรักษาศีลและศีลสมายาไว้จนถึงที่สุดอย่างไร หากปราศจากความเสียใจคำสารภาพก็จะไม่ถูกชำระล้างให้บริสุทธิ์ ข้าพเจ้าขอสารภาพความผิดทั้งหมดที่ผ่านมาด้วยความละอายใจหวาดกลัวและเสียใจอย่างยิ่งเหมือนดังได้กลืนยาพิษเข้าไป หากไม่มีความมุ่งมั่นต่อจากนี้ไปก็จะไม่มีการชำระล้างให้บริสุทธิ์ ต่อจากนี้ไปแม้ต้องเสี่ยงชีวิต ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าจะไม่ประพฤติผิดศีล ขอพระสุคตะอมิตาภัทและพระโพธิสัตว์ของพระองค์โปรดประทานพรให้ข้าพเจ้าได้รับการชำระล้างให้บริสุทธิ์เถิด ถ้าเมื่อใดได้ฟังคุณธรรมของผู้อื่นหนึ่งคือไม่มีผลเสียจากความอิจฉา และข้าพเจ้าได้เกิดมีความชื่นชมยินดีจากใจ ว่ากันว่าเราจะได้บุญเท่ากัน ข้าพเจ้าจึงยินดีในกุศลกรรมทั้งหลายของสรรพชีวิตทั้งหลาย ข้าพเจ้าชื่นชมยินดีในการสร้างโพธิจิตตของพวกเขาและประโยชน์อันไพบูลย์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย กุศลและธรรม10ประการ ที่ตรงข้ามกับอกุศลและธรรม10ประการ คือช่วยชีวิตผู้อื่นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พรหมจรรย์พูดตามความเป็นจริงเยียวยาความบาดหมางพูดอย่างสุภาพตรงไปตรงมาสนทนาธรรมมีความปรารถนาน้อยปลูกฝังความรักความเมตตาและปฏิบัติธรรม ข้าพเจ้ายินดีในกุศลและธรรมเหล่านั้น ท่านทั้งหลายที่เพิ่งได้พุทธภาวะที่สมบูรณ์ในดินแดนนับไม่ถ้วนทั้ง10ทิศ ข้าพเจ้าขอให้ท่านเร่งหมุนวงล้อแห่งธรรมโดยเร็ว ข้าพเจ้าขอให้ทุกท่านรับรู้คำขอของข้าพเจ้า ด้วยจิตอันเป็นทิพย์ของท่าน พระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระโพธิสัตว์ ผู้ดำรงธรรม และมิตรสหายทางจิตวิญญาณที่หวังจะเข้าสู่นิพพาน ข้าพเจ้าขออธิษฐานว่าอย่าเพิ่งทำแบบนั้น ขอจงดำรงอยู่และหมุนวงล้อแห่งธรรมต่อไปเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศคุณธรรมในเวลานี้และคุณธรรมทั้งหมด ที่ได้กระทำในตรีกาลเพื่อประโยชน์ของสรรพชีวิตขอให้พวกเขาสามารถเข้าถึงการตื่นรู้ที่ไม่มีใครสามารถทำได้โดยเร็วและทำให้สังสารวัฏทั้งสามว่างเปล่าจากส่วนลึก ขอให้คุณธรรมนี้เติบโตอย่างรวดเร็วในหัวใจของข้าพเจ้า ชีวิตนี้ข้าพเจ้าต้องการที่จะหลีกเลี่ยงการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร 18 ประการขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพดีและเต็มไปด้วยพลังเหมือนคนหนุ่มสาว ขอให้ความมั่งคั่งของข้าพเจ้าไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนแม่น้ำในฤดูร้อน โดยปราศจากมารหรือศัตรู ขอให้ข้าพเจ้าสามารถปฏิบัติธรรมะอันแท้จริงได้ ขอให้ทุกความปรารถนาของข้าพเจ้าสามารถบรรลุตามธรรมและความตั้งใจ ข้าพเจ้าหวังจะบรรลุประโยชน์อันยิ่งใหญ่สำหรับธรรมและสรรพสัตว์ ขอให้ร่างกายมนุษย์ของข้าพเจ้านี้มีคุณค่าความหมาย ขอให้ข้าพเจ้าและทุกคนที่เกี่ยวเนื่องกับข้าพเจ้าเมื่อข้าพเจ้าจากชีวิตนี้ไปแล้ว ให้เราทั้งหลายสามารถได้เห็นที่เบื้องหน้าพระมิตาภะผู้ทรงรัศมีประภา ผู้รายล้อมด้วยพระโพธิสัตว์และขอให้เราทั้งหลายถึงซึ่งความสุขเบิกบาน ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ทรมานตอนตาย ขอพระโพธิสัตว์ทั้ง8พระองค์ปรากฏบนฟ้าอย่างปาฏิหาริย์ขอพระองค์ทรงแสดงเส้นทางและนำข้าพเจ้าสู่สุขาวดี ความทุกข์ทรมานในสภาวะระดับต่ำไม่บังเกิด ความสุขเพลิดเพลินของเทพและมนุษย์ไม่คงทน ขอให้ข้าพเจ้าหวาดกลัวต่อสิ่งนี้ ล่วงผ่านกาลเวลาที่ไร้จุดเริ่มต้นมาจนถึงบัดนี้ ข้าพเจ้าอยู่ในสังสารวัฏมายาวนานแล้ว ขอให้ข้าพเจ้ารู้สึกเศร้าเสียใจในเรื่องนี้ แม้ข้าพเจ้าจะเกิดซ้ำเป็นมนุษย์แต่ก็ยังคงจะมีประสบการณ์ของการเกิดการแก่การเจ็บ และการตายนับครั้งไม่ถ้วน อุปสรรคมากมายล้วนมีในช่วงเวลาแห่งความเสื่อมโทรมนี้ ความสุขเพลิดเพลินของมนุษย์และเทพเป็นดั่งอาหารที่ผสมยาพิษ ขอให้ข้าพเจ้าไม่มีใยเหนียวแห่งความยึดติดในความปรารถนาในคุณค่าในสิ่งเหล่านั้น ครอบครัวอาหาร ความมั่งคั่งและเพื่อนฝูงไม่ถาวรเป็นเพียงภาพลวงตาหรือเพียงฝันไปขอให้ข้าพเจ้าไม่มีใยเหนียวแห่งความยึดติดในคุณค่าของสิ่งเหล่านั้น ที่ดินอาณาบริเวณและบ้านก็ประดุจเหมือนบ้านที่อยู่เพียงในความฝัน ขอให้ข้าพเจ้ารู้ว่าพวกมันนั้นไม่เป็นจริง ขอให้ข้าพเจ้าเป็นอิสระจากทะเลแห่งสังสารวัฏ จากที่ซึ่งยากจะเป็นอิสระได้ดุจดั่งผู้ร้ายที่จะหนีจากคุกคุมขัง ขอให้ข้าพเจ้าเป็นอิสระและไปถึงซึ่งดินแดนสุขาวดีโดยไม่หวนกลับ ได้ขจัดตัณหาความอยากและความยึดมั่นทั้งหลายออกไป ขอให้ข้าพเจ้าบินไปยังฟากฟ้าตะวันตกเหมือนดั่งแร้งที่เป็นอิสระจากห่วงรัด ผ่านโลกนับไม่ถ้วนเพียงช่วงขณะและถึงซึ่งสุขาวดี ขอให้ข้าพเจ้าพบพระพักตร์แห่งองค์อมิตาภะผู้ซึ่งปรากฏขึ้นจริงในที่นั้นขอให้ความมัวหมองของข้าพเจ้าทั้งหลายจงได้รับการชำระล้างให้บริสุทธิ์ สิ่งที่ดีที่สุดในการเกิดทั้งสี่ นั้นเป็นการเกิดในชั่วพริบตาในใจกลางแห่งดอกบัว ขอให้ข้าพเจ้าไปเกิดเช่นนั้นกายของข้าพเจ้าครบสมบูรณ์ในทันที ขอให้ร่างกายประกอบด้วยมหาปุริสลักษณะและอนุพยัญชนะ แม้หากเพียงสงสัยว่าจะเกิดที่นั้นหรือไม่ ย่อมเป็นเหตุให้ต้องอยู่ในดอกบัวถึง500 ปี ถึงข้าพเจ้าจะมีความสุขปัญญาและความสะดวกสบายได้ยินคำสอนของพุทธะ แต่เพราะว่าดอกบัวยังไม่เผยกลีบ การเห็นพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าจึงล่าช้าออกไป ขอให้สิ่งนั้นไม่เกิดแก่ข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าเกิดก็ขอให้ดอกบัวบานทันทีขอให้เห็นพระพักตร์แห่ง พระอมิตาภะด้วยพลังแห่งกุศล และพลังแห่งปาฏิหาริย์ของเมฆบูชาอันกว้างใหญ่ จงออกจากฝ่ามือของข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าปรากฏตนต่อหมู่พุทธะและผู้ติดตามทั้งหลายในเวลานั้น พระตถาคตเจ้าทรงยื่นพระกรขวาและวางบนศีรษะของข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าได้รับการพยากรณ์แห่งการตื่นรู้ได้ฟังธรรมะอันลึกซึ้งและกว้างใหญ่ ขอให้ข้าพเจ้าได้บรรลุธรรมและหลุดพ้น ขอให้ข้าพเจ้าได้รับการประทานพรและการดูแลจากพระโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองพระองค์พระโอโลกิเตศวร และพระมหาสถามปราชญ์ ทุกวันเหล่าพุทธะและโพธิสัตว์อันประมาณมิได้จะมาประชุมร่วมกันจากทั้ง10 ทิศเพื่อถวายบูชาแด่พระอมิตาภะและได้เห็นดินแดนโลกแห่งนั้น ในเวลานั้นขอให้ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมและได้รับน้ำทิพย์แห่งธรรม ด้วยพลังอัศจรรย์ไร้ขีดจำกัดขอให้ข้าพเจ้าไปถึงซึ่งโลกแห่งความสุขเบิกบานรุ่งโรจน์ได้กระทำการที่สมบูรณ์และร่วมในแถวขบวนที่แน่นหนานั้น ขอให้ข้าพเจ้าได้ไปที่นั้นในตอนเช้า และได้รับการเสริมพลังการประทานพรและคำพยากรณ์ จากพระอักโสภยพุทธพระรัตนสัมภวพุทธพระอโมคสิทธิพุทธพระไวโรจนพุทธและพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ถวายสิ่งบูชาทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าได้กลับโดยปราศจากความยุ่งยากสู่สุขาวดีในตอนเย็น ในเมืองโปตาลาเมืองอลากาวดีเมืองจมรวิภาและเมืองโอดิยานะในโลกแห่งนิรมานกายทั้งพันล้านโลก ขอให้ข้าพเจ้าได้พบพระโอโลกิเตศวรพระตาราพระวัชรปาณีและพระปัทมสัมภวะทั้งพันล้านองค์ ขอให้ข้าพเจ้าได้บูชาท่านทั้งหลายและได้รับการเสริมพลังและได้ฟังคำสอนอันลึกซึ้ง ขอให้ข้าพเจ้าได้กลับโดยเร็วไม่พบสิ่งกีดขวางถึงที่อยู่อาศัยในสุขาวดี ขอให้ข้าพเจ้าได้เห็นด้วยทิพจักขุถึงครอบครัวที่มีชีวิตอยู่นี้พระสงฆ์และศิษย์ ขอให้ข้าพเจ้าได้ปกป้องและอำนวยพรแก่พวกเขาและนำพวกเขาไปสู่ดินแดนนั้นหลังความตาย ในช่วงแห่งการที่โชคดีนี้เป็นเพียงหนึ่งวันของสุขาวดี ผ่านกันนับไม่ถ้วนที่ไร้ซึ่งความตายขอให้ข้าพเจ้ายังคงอยู่ในโลกนั้นจากยุคพระไมตรียะจนถึงพระโรจนะ เมื่อพุทธทั้งหลายแห่งกันที่โชคดีนี้ได้มาถึงโลกนี้ขอให้ข้าพเจ้าได้มาที่นี่ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ ได้ถวายบูชาแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ฟังธรรมอันประเสริฐได้กลับโดยปราศจากอุปสรรคถึงโลกแห่งสุขาวดี ลักษณะทั้งหลายแห่งโลกของทั้ง81ล้านล้านพุทธะได้ประกอบรวมกันในดินแดนแห่งนั้น โลกนั้นซึ่งเหนือไปกว่าโลกอื่นทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าเกิดในโลกแห่งสุขาวดีพื้นดินอันล้ำค่านั้นประดุจฝ่ามือกว้างใหญ่ และกว้างขวางเปล่งแสงสว่างไสวอ่อนนุ่มขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดในโลกที่น่าพอใจสุภาพและกว้างใหญ่นั้น ต้นไม้สมปรารถนาประกอบด้วยอัญมณีต่างๆและประดับประดาด้วยใบจากไหม และผลไม้ล้ำค่าและนกทั้งหลายมีเสียงไพเราะที่เปล่งธรรมะอันลึกซึ้งและกว้างขวางขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดในโลกที่แสนวิเศษนั้น แม่น้ำน้ำใสสะอาดมากมายในแปดทิศมีสนามทิพย์รายล้อมด้วยบันไดและอิฐจากอัญมณีทั้งเจ็ด ดอกบัวมีกลิ่นหอมหวานและผลไม้ที่มีเปล่งแสงนับไม่ถ้วน ที่สุดนั้นแสงทั้งหลายล้วนเปล่งมาจากพระพุทธเจ้าทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดในโลกน่าตื่นตะลึงนี้ สภาวะไม่พึงใจทั้ง8คือลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศนินทาสรรเสริญสุขทุกข์ และโลกชั้นต่ำที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนอารมณ์เชิงลบ พิษทั้งห้าคือความไม่รู้ความเกลียดชังความปรารถนาความหยิ่งยโสและความอิจฉา และพิษทั้งสามคือความไม่รู้ความเกลียดชังและความปรารถนา ความเจ็บป่วยมารร้ายความเป็นปฏิปักษ์ความยากจนการโต้แย้งและความทุกข์ทรมานทั้งหลาย ล้วนไม่เคยได้ยินในโลกแห่งนั้น ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดในโลกแห่งความสุขอันยิ่งใหญ่ที่นั้นไม่มีเพศสัมพันธ์ไม่มีการเกิดจากครรภ์ ทั้งหมดล้วนเกิดในดอกบัวร่างกายของทุกคนล้วนคล้ายกันและมีผิวสีทองพวกเขาต่างมีลักษณะมงคล และลักษณะพิเศษ เช่นมวยโมลีที่ศีรษะ ทั้งปวงล้วนมีห้าตาทิพย์ และห้าดวงตา ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดในโลกที่มีธรรมและสิ่งอันไม่อาจประมาณได้นี้ ในปราสาทที่ปรากฏขึ้นเฉพาะตนอันประกอบด้วยอัญมณีหลากหลายเมื่อต้องการก็จะปรากฏขึ้นในทันทีไม่จำเป็นต้องพยายามใดๆทุกสิ่งที่แต่ละคนต้องการนั้นจะปรากฏขึ้นเอง ไม่มีฉันไม่มีเธอและไม่มีตัวเราที่ยึดติด เมฆบูชาเกิดขึ้นก็เมื่อแต่ละคนเพียงนึกก็จะปรากฏจากฝ่ามือและทุกคนจะประพฤติมหายานธรรม ที่ดียิ่งขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดในโลกที่ซึ่งทุกแห่งหนเต็มไปด้วยการปรากฏของความสุขเบิกบานและความง่ายดาย สายลมที่หอมหวานมาจากดอกไม้ทั้งหลายจากต้นไม้ทั้งหลายแม่น้ำและดอกบัว เมฆแห่งของบูชาอันหรูหราเกิดอย่างต่อเนื่องรูปเสียงกลิ่นรสและผิวสัมผัสที่น่าพึงพอใจและที่นั้นไม่ปรากฏเพศ เทพธิดาทั้งหลายล้วนถวายบูชา เมื่อผู้ใดหวังจะนั่งก็จะมีปราสาทที่สูงค่าเมื่อผู้ใดหวังที่จะนอนก็จะมีเตียงนอนและหมอนจากไหมชั้นดีบนเตียงที่สูงค่านั้น เมื่อผู้ใดหวังที่จะได้ยินก็จะมีเสียงนกต้นไม้แม่น้ำ และดนตรีขับกล่อมด้วยทำนองทั้งสี่แห่งธรรมะ เมื่อผู้ใดไม่ต้องการเขาก็จะไม่ได้ยินเสียงนั้น มีสัตว์และแม่น้ำแห่งน้ำทิพย์ที่ซึ่งอุณหภูมิจะเป็นไปตามที่ต้องการ ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดในโลกที่ทุกข์ที่เป็นไปดังหวัง ในโลกนั้นพระอมิตาภพุทธเจ้าที่สมบูรณ์ที่สุดดำรงอยู่มิได้ทรงผ่านไปสู่นิพพานนับกันไม่ถ้วนข้าพเจ้าขอถึงพระองค์ในทุกเวลา หลังจากพระอมิตาภผ่านไปสู่สารติ ธรรมะของท่านจะดำรงอยู่สองคราในการนับดั่งเม็ดทรายในแม่น้ำในเวลานั้นขอให้ข้าพเจ้าไม่แยกจากพระโอโลกิเตศวรอยู่ในการดูแลและได้ฟังธรรมะอันลึกซึ้ง เมื่อธรรมะเสื่อมถอยลง ในเวลาแห่งการเสื่อมถอยนี้พระโอโลกิเตศวรจะยังคงความเป็นพุทธทรงกลายเป็น พระพุทธเจ้านามว่าพระมหาจักรพรรดิราชผู้อยู่เหนือสรรพภพและสรรพธรรมทรงความรุ่งโรจน์อันยิ่งใหญ่สูงส่งเหนือสิ่งอื่นใด นับจากเวลานั้นขอให้ข้าพเจ้าได้รับใช้พระองค์และได้ฟังธรรมะ พระองค์ทรงพระชนยาวนาน 96 ล้านล้านกันขอให้ข้าพเจ้าถึงและรับใช้พระองค์อย่างต่อเนื่อง และได้ฟังธรรมะที่ยังคงเก็บรักษาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ หลังจากทรงนิพพานธรรมะจะหลงเหลืออยู่ต่อไปอีกกว่า610 ล้าน กับอีก300,000กันระหว่างเวลานั้นขอข้าพเจ้าถึง ซึ่งพระธรรมและไม่แยกจากพระมหาสถามปราชญ์ เมื่อนั้นพระมหาสถามปราบยังคงความเป็นพุทธทรงเป็นพระตถาคตนามว่ามหาจักรพรรดิมหาโกฏผู้ทรงอัญมณีที่สั่งสมไว้มหาศาลและคุณธรรมแห่งจิตที่มั่นคงพระองค์ทรงพระชนและพระธรรมจะยาวนานเท่ากับเวลาของพระโอโลกิเตศวร ขอข้าพระเจ้าถึงอย่างต่อเนื่องในพระพุทธเจ้าและได้ปรากฏเพื่อถวายบูชาแก่พระองค์และได้ถึงซึ่งธรรมอันลึกซึ้งทั้งหมด เมื่อนั้นหลังจากชีวิตนั้น ก็จะเป็นดินแดนนั้นหรือในแดนบริสุทธิ์อื่นใด ขอให้ข้าพเจ้าได้ถึงซึ่งความเป็นพุทธอันสมบูรณ์ หลังจากบรรลุความเป็นพุทธก็ดั่งเช่นพระมิตาภัก ขอข้าพเจ้าสำเร็จในการได้ปลดปล่อยสรรพชีวิตทั้งหลาย ที่ได้ยินนามของข้าพเจ้าให้หลุดพ้น ขอให้ข้าพเจ้าได้ชี้นำสรรพชีวิตด้วยบารมีอันมิประมาณและสรรพสิ่งได้ผลโดยไม่ต้องพยายามเกิดได้เองและไม่อาจประเมินได้ พระตถาคตแห่งอายุมิอาจประมาณได้ กุศลคุณธรรมปัญญาเก่าแก่และความยิ่งใหญ่พระธรรมกายอมิตาภะพระภควัตผู้มีชีวิตและปัญญามิอาจประมาณ ดังที่ได้กล่าวโดยพระพุทธเจ้าศรีสักยมุนีแก่ท่านทั้งหลายผู้ภาวนาพระนาม จะได้รับการปกป้องจากไฟน้ำพิษอาวุธยักษ์ย้ายรากสดและอันตรายทั้งหลายจนกว่าจะสิ้นสุดกรรม ข้าพเจ้าผู้ขานพระนามและนอบน้อมต่อพระองค์ข้าพเจ้าภาวนาให้พระองค์ปกป้องข้าพเจ้าจากอันตรายและความทุกข์ทรมานทั้งปวงได้รับการประทานพรอันเป็นมงคลสมบูรณ์โดยการประทานพรของพุทธทั้งหลายในตรีกายการประทานพรของความจริงอันไม่เปลี่ยนแปลงของพระธรรมและประทานพรให้สังฆมีความแน่วแน่และกลมกลืน ขอให้ปณิธานนี้เต็มสมบูรณ์ดั่งที่ตั้งใจ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมในพระรัตนตรัย